เมื่อเจี้ยนเหล่าได้สติ ก็คิดว่าทั้งหมดนี้เป็นภาพลวงตาที่ข้าสร้างขึ้น แต่เมื่อเขาก้มลงมอง กลับพบว่า แขนข้างหนึ่งของเขาหายไปจริงๆแม้แต่ระดับก็ลดลงเหลือเพียงจุดสูงสุดของขอบเขตย้ายภูเขา เรื่องนี้ทำให้ความกลัวคลาน เต็มใบหน้าแก่ๆของเขา เจตจำนงกระบี่ของเจ้าสามารถย้อน เวลารบกวนอดีตได้ ทำให้สิ่งที่เปลี่ยนแปลงในอดีตกลายเป็นความจริงที่กำหนดไว้แล้ว ในตอนนี้เจี้ยนเหล่าก็ ดาบรรพบุรุษของเจ้าโก้ไปแล้วแปดหมื่นรอบ เจ้าเจ้าโก้ที่ชั่วร้าย เจ้าไปหาเรื่องใครมากันแน่ แล้วหน่วยข่าวกรองนี่กินอะไรเป็นอาหารกัน ปราดกระบี่ที่น่ากลัวขนาดนี้ กลับกล้าบอกข้าว่าเป็นคนธรรมดา จากนั้นเจี้ยนเหล่าก็คุกเข่าลงกับพื้นขอความเมตตาท่านผู้อาวุโส ขอชีวิตข้าด้วยเถิด ข้ายินดีจะชดใช้ทุกอย่าง แต่ข้ากลับยิ้มเย็นชาเจ้าไม่ใช่ว่ารู้ว่าผิดแล้ว เจ้าแค่รู้ว่าตัวเองกำลังจะตาย ที่รู้ระดับของข้า เจ้าก็มีโทษที่ไม่อาจให้อภัยได้แล้ว ในฐานะผู้ฝึกตนกระบี่ด้วยกัน การได้เห็นเจตจำนงกระบี่แห่งกาลเวลานี้เจ้าก็ตายตาหลับแล้ว เมื่อได้ยินดังนั้นเจี้ยนเหล่าก็เหงื่อท่วมหัวท่านผู้อาวุโส อย่าบีบคั้นข้าเลย ถ้าจนตรอก ข้าต่อให้ต้องแลกด้วยชีวิตก็จะทำให้ท่านบาดเจ็บสาหัส แต่ข้ากลับยิ้มโดยไม่พูดอะไรเจ้าเฒ่า เจ้าดูถูกพลังของเจตจำนงกระบี่แห่งกาลเวลาเกินไปแล้ว เมื่อข้าพูดจบ เจี้ยนเหล่าก็ตะลายไปชั่วขณะ ตบหัวตัวเองข้าพูดอะไรอยู่ อะไรรบกวนอดีต อะไรเจตจำนงกระบี่แห่งกาลเวลา ข้าเป็นแค่ระดับสูงสุดของขอบเขตย้ายภูเขามาตลอด เคยพยายามทะลวงสู่ขอบเขตครึ่งก้าวสู่แดนฟู่ไห่ น่าเสียดายที่ล้มเหลว ฉากนี้ทำให้อุเตียที่อยู่ข้างๆถึงกับอ้าปากค้าง จนถึงตอนนี้ นางถึงได้สัมผัสว่าอะไรคือความโหดร้ายที่แท้จริง ในขณะเดียวกันในวังหลวง ตงฟางหลิวหลีกำลังเรียกประชุมขุนนางคนสำคัญ เตรียมจะจับกุมอ๋องสามเจ้ายวี่หวนมารับโทษ แต่ในตอนนั้นเอง ตู้ชิงชิวก็บุกเข้ามา กระซิบข้างหูจักรพรรดินีว่าฝ่าบาท ท่านพี่ถูกนางปีศาจนั่นพาตัวไปแล้ว เมื่อได้ยินดังนั้นเจียงชางไห่ที่อยู่ข้างล่างก็ถามว่า เจ้าพูดถึงหัวหน้ากองขั้นหกของกรมพิธีการ อวีเตียใช่หรือไม่หลังจากได้รับคำตอบยืนยัน เจียงชางไห่ก็ขมวดคิ้ว แล้วก็มองไปยังจักรพรรดินีอวีเตียคนนี้มีปัญหา ข้าสงสัยว่านางเป็นนักฆ่าของเจ้าโก้ ปลอมชื่อเข้ามา เมื่อพูดจบ จักรพรรดินีก็ลุกขึ้นยืนด้วยความโกรธ แล้วทำไมถึงรู้แล้วไม่รายงาน เมื่อได้ยินดังนั้นเจียงชางไห่ก็รีบคุกเข่าลงกับพื้น ข้าผิดไปแล้ว ข้าเดิมทีคิดจะปล่อยสายยาวเพื่อล่อคนเบื้องหลังออกมา ขุนนางคนอื่นๆเมื่อเห็นเช่นนี้ก็ตกใจไม่น้อย ต้องรู้ว่า แม้จะเผชิญหน้ากับกองทัพกบฏและความขัดแย้งของแคว้นต่างๆ จักรพรรดินีก็ไม่เคยตื่นเต้นหรือโกรธเคือง แต่ตอนนี้กลับทำเช่นนี้เพื่อผู้ชายคนหนึ่ง ก็พอจะจินตนาการได้ว่า ท่านพี่ในปากของซูชิงชิว มีความสำคัญในใจของจักรพรรดินีมากเพียงใด ในตอนนี้จักรพรรดินีก็หลับตา ปลดปล่อยจิตสัมผัสสแกนทั่วทั้งเมืองหลวง สองนาทีครึ่งต่อมา จักรพรรดินีก็ลืมตาขึ้น กล่าวว่าภูเขาชิงเหลียงชานเมืองทางใต้ มีร่องรอยของความปั่นป่วนของกาลเวลา ระดมกำลังทหารปิดล้อมภูเขาชิงเหลียงทันที คนที่เหลือตามเจิ้นไป ในขณะเดียวกันที่ภูเขาชิงเหลียง เมื่อข้าใช้เงากระบี่แห่งกาลเวลาอีกครั้ง แขนอีกข้างของเจี้ยนเหล่าก็หายไป พลังบำเพ็ญเพียรก็ลดลงสู่ขั้นปลายของขอบเขตย้ายภูเขาโดยไม่มีเหตุผล อูเตียที่อยู่ข้างๆเมื่อเห็นฉากนี้ ก็อดไม่ได้ที่จะถอยหลังไปหนึ่งก้าว นี่คือการลงโทษที่โหดร้ายที่สุดในโลก ย้อนกระแสธารแห่งเวลาตัดขาดอดีต ฟาดดาบสู่อนาคต แม้จะถูกตัดพลังบำเพ็ญเพียรไปทั้งหมด เมื่อได้สติกลับมา ก็ยังโง่เง่าคิดว่าความทรงจำมีปัญหา ในตอนนี้เจี้ยนเหล่าก็ยืนตะลึงอยู่ที่เดิมอย่างโง่งม ดาบโบราณในมือก็หล่นลงพื้นเสียงดัง โครม คนแก่แล้วสมองก็ไม่ดี ชีวิตข้าหยุดอยู่ที่ขอบเขตทะยานเมคา จะเคยเห็นทิวทัศน์ที่สูงกว่านั้นได้อย่างไร กลับฝันว่าตัวเองเป็นครึ่งก้าวสู่แดนฟู่ไห่ ช่างน่าขำจริงๆ เมื่อเจี้ยนเหล่าพูดจบ พลังบำเพ็ญเพียรนับร้อยปีของเขาก็สลายไปในพริบตา ลดลงสู่ขั้นต้นของขอบเขตทะยานเมคา ในตอนนี้เจี้ยนเหล่ามองแขนเสื้อที่ว่างเปล่าทั้งสองข้าง แววตาก็อดไม่ได้ที่จะเหม่อลอย ข้าคงจะบ้าไปแล้วจริงๆ แค่ขอบเขตทะยานเมคาก็กล้ามาฆ่า ขอบเขตทะยานเมคาขั้นสูงสุด และผู้ยิ่งใหญ่ที่มองไม่เห็นความลึก เขาไม่เหลือความหยิ่งโสเหมือนเมื่อก่อนอีกต่อไป กลับคุกเข่าลงกับพื้นอย่างหวาดกลัว ท่านผู้อาวุโสทั้งสองข้าน้อย มีตาแต่หามีแววไม่ ล่วงเกินท่านทั้งสอง ขอท่านผู้อาวุโสไว้ชีวิตข้าน้อยด้วย เมื่อได้ยินดังนั้นอูเตียก็เหมือนอยู่ในความฝัน วินาทีที่แล้วยังเป็นครึ่งก้าวสู่แดนฟู่ไห่ที่นางหวาดกลัว ผู้ยิ่งใหญ่ พริบตาเดียวก็กลายเป็นคนกระจอกที่สามารถ รังแกได้ตามใจชอบ เมื่อเห็นชะตากรรมของเจี้ยนเหล่าในตอนนี้ อูเตียก็รู้สึกสงสารเล็กน้อย อย่างไรก็ตามเจี้ยนเหล่าก็แค่ทำตามคำสั่ง ไม่ควรจะถูกดูหมิ่นเช่นนี้ แต่ข้ากลับพูดกับอูเตียอย่างใจเย็นว่า จริงๆแล้วน้องชายของเจ้าเมื่อสองปีครึ่งก่อน ก็ถูกเจี้ยนเหล่าฆ่าด้วยมือตัวเอง เจ้าโก้ไม่กล้าบอกเจ้า กลัวจะเสียเครื่องมือที่จะควบคุมเจ้าไป เมื่อได้ยินดังนั้นอูเตียก็เหมือนถูกฟ้าผ่า แววตาก็สูญเสียประกายไปทันที แต่นางไม่ได้โวยวาย และไม่ได้ร้องไห้ เพียงแค่ปล่อยให้น้ำตาค่อยๆไหลลงมาตามแก้ม เมื่อเห็นเช่นนั้นข้าก็เพียงแค่ถอนหายใจเบาๆปลดปล่อยเจตจำนงกระบี่ออกมาเล็กน้อย ร่างของเจี้ยนเหล่าก็กลายเป็นเถ้าถ่านปลิวไปกับสายลมทันที ครู่ต่อมาอูเตียก็เช็ดน้ำตาในตา ยิ้มเบาๆขอบคุณท่านที่บอกข้าทุกอย่าง ข้าไปก่อนนะ แต่ข้ากลับเรียกนางไว้ ข้ามีวิชาจิตระดับสวรรค์เล่มหนึ่ง เพียงแค่เรียนรู้ เจ้าก็จะสามารถแก้แค้นเจ้าโก้ได้ และยังสามารถใช้ป้องกันตัวได้ด้วย แต่ข้าขอเตือนเจ้าประโยคหนึ่ง เจ้าโก้มีโชคชะตาคุ้มครอง หากเจ้าอยากจะฆ่าเขา แม้ว่าเจ้าจะสำเร็จวิชา โอกาสสำเร็จก็น้อยมาก เมื่อได้ยินดังนั้นอูเตียก็ยืนนิ่งเงียบอยู่ครู่หนึ่ง ในวินาทีต่อมา นางก็หันกลับมากอดเอวข้าทันที จากนั้นก็ไม่สามารถควบคุมอารมณ์ได้อีกต่อไป ร้องให้ออกมาเสียงดัง น้ำตาเปียกชุ่มเสื้อผ้าของข้าทันที เดิมทีอยากจะให้นางสำรวม แต่คิดไปคิดมา ก็ตบหลังนางเบาๆอูเตีย ร้องให้ไปพลางพูดไปพลางว่า ท่านมีบุญคุณกับข้าอย่างใหญ่หลวง ขอเพียงท่านช่วยข้าฝึกฝน สักวันหนึ่งจะได้ลงมือฆ่าเจ้าโก้ เจ้าคนชั่วเมื่อได้ยินดังนั้นข้ากำลังจะพูดว่าไม่มีปัญหา เสียงเย็นชาและทรงอำนาจก็ดังขึ้นข้างหลัง เจ้าไม่ได้ขัดจังหวะเรื่องดีๆของพวกเจ้าใช่ไหม ยังคงตบหลังเขาอยู่ดี ผู้บัญชาการทหารองครักษ์ หลินลู่ก็นำผู้ฝึกตนกระบี่ระดับหนึ่งขั้นสูงสุดสาม ศูนย์ศูนย์ศูนย์ นาย ปิดล้อมภูเขาทั้งลูก ส่วนจักรพรรดินีก็พร้อมกับขุนนางทั้งหลายข้ามมิติ มาถึงเหนือน่านฟ้าของภูเขาชิงเหลียง จักรพรรดินีปลดปล่อยจิตสัมผัสสแกนภูเขาชิงเหลียงทันที แต่กลับเห็นอูเตีย พุ่งเข้าไปในอ้อมกอดของข้าร้องให้คร่ำครวญ ทันใดนั้นอากาศก็เงียบสงัดอย่างประหลาด ฉินเฟิงหัวอ้าปาก ตาวัวเบิกกว้าง พูดอะไรไม่ออกอยู่ครู่หนึ่ง จักรพรรดิท่านนี้ช่างเล่นเก่งจริงๆมาถึงก็สวมหมวกเขียวให้จักรพรรดินีเลย เจียงชางไห่เมื่อเห็นเช่นนั้นก็หัวเราะแห้งๆฝ่าบาท ในเรื่องนี้ต้องมีความในแน่ อย่าเพิ่งรีบร้อนรอดูก่อน แม้ว่าเขาจะเป็นคนฉลาดที่สุดในราชวงศ์ต้าจิ้น แต่เมื่อเจอเรื่องแบบนี้ก็เหงื่อตก ส่วนขุนนางบางคนที่ไม่รู้เรื่องเมื่อเห็นฉากนี้ กลับหัวเราะชอบใจ พอขึ้นมาก็ให้จักรพรรดินีใส่หมวกเขียว เจียงฉางไห่เห็นดังนั้นก็ทำตามพระราชา วันนี้ได้เห็นกับตาช่างเป็นจริง ไม่นึกว่าท่านพี่ในปากของคุณหนูซู จะเป็นรองเจ้ากรมเมิง ฝ่าบาททรงให้ความสำคัญกับเขาขนาดนี้ ต่อไปต้องระวังหน่อย อย่าไปล่วงเกินเขาง่ายๆเมื่อได้ยินดังนั้นเฟิงหัวก็รีบกระแอม จ้องมองเจ้าพวกโง่ที่ไม่มีตา พวกเจ้าตาบอดหรือไง ไม่มีตาหรือไงนี่คือจักรพรรดิ พวกเจ้าต่อหน้าฝ่าบาท ชมเชยว่าจักรพรรดิกับมือที่สามเหมาะสมกัน คิดว่าหัวที่อยู่บนบ่ามันหนักเกินไป อยากจะถอดออกมาเล่นงั้นหรือ ในตอนนี้จักรพรรดินีก็ยิ้มเย็นชา ถ้าอย่างนั้นพวกเจ้าก็คิดว่าพวกเขาเหมาะสมกันมากสินะ เมื่อได้ยินดังนั้นเหล่าขุนนางก็รีบยกนิ้วโป้งแน่นอนว่าเหมาะสมกัน ช่างเป็นคู่ที่เหมาะสมกันราวกับกิ่งทองใบหยก จนกระทั่งมีคนนึกขึ้นได้ ว่ามีบางอย่างผิดปกติ สาวใช้คนสนิทของจักรพรรดินีกลับเรียกรองเจ้ากรมเมืองว่าท่านพี่ หรือว่าเขาเป็นชู้รักของฝ่าบาท เมื่อคิดถึงตรงนี้ เหล่าขุนนางก็ตกใจ จากนั้นก็คุกเข่าลงกับพื้นเหงื่อท่วมตัวฝ่า ฝ่าบาท ข้าน้อยไม่รู้ว่าเขาเป็น เหล่าขุนนางพูดติดติดขัดขัด ไม่กล้าพูดคำสองสามคำหลังออกมาต่อหน้าทานกำนัน เมื่อได้ยินดังนั้นจักรพรรดินีก็พูดอย่างเฉยเมยพวกเจ้า ไปรับโทษเฆี่ยนด้วยสายฟ้าที่กรมอาญาเอง ไปเดี๋ยวนี้ แต่เหล่าขุนนางกลับไม่มีท่าทีบ่น กลับรู้สึกตื่นเต้นเล็กน้อยในใจ ชัดเจนแล้ว ชัดเจนแล้ว รองเจ้ากรมเมืองคือชู้รักของฝ่าบาท ในตอนนี้จักรพรรดินีก็ทนไม่ไหวอีกต่อไป โบกมือสลายเมฆ หันหลังให้ดวงอาทิตย์ ราวกับจักรพรรดิเสด็จลงมาเย็นชา ทรงอำนาจกล่าวว่าเจ้าไม่ได้ขัดจังหวะเรื่องดีๆของพวกเจ้าใช่ไหม เมื่อมองจักรพรรดินีบนฟ้า อูเตียก็รีบผลักข้าออก นางรู้ว่าตงฟางหลิวหลีปิดบังฐานะจักรพรรดินี แท้จริงแล้วคือนางภรรยาที่แสนดีของข้า ตัวเองวิ่งมาที่ป่าเขาเปลี่ยว กอดสามีคนอื่นร้องไห้ ไม่ว่าในใจจะมีความคิดหรือไม่ก็จะรู้สึกผิด ข้าเมื่อได้ยินเสียงของจักรพรรดินี ก็รีบประสานมือคำนับถวายบังคมฝ่าบาท อูเตียที่อยู่ข้างๆก็ทำตามอย่างโค้งคำนับ แต่ฉากนี้ในสายตาของคนนอก ช่างเป็นภาพที่ สามีภรรยาที่ปรองดองกันอย่างยิ่ง เรื่องนี้ทำให้ฉินเฟิงหัวถึงกับหนังตากระตุกจักรพรรดิ ท่านกำลังทำอะไรอยู่ นี่คือการท้าทายฝ่าบาทหรือ แต่ทันใดนั้นเขาก็ตบหน้าผากตัวเอง เกือบลืมไป จักรพรรดิ ตอนนี้ยังไม่รู้ฐานะที่แท้จริงของฝ่าบาทนี่นา ในตอนนี้ข้าก็ถามจักรพรรดินีว่า ไม่ทราบว่าฝ่าบาทเสด็จมาที่นี่มีธุระอันใด เมื่อได้ยินดังนั้นจักรพรรดินีก็มีแววตาเย็นชาได้รับรายงานว่า หัวหน้ากองขั้นหกของกรมพิธีการอวีเตียถูกคนปลอมชื่อ เจิ้นสงสัยว่ามีคนชั่วร้ายก่อการ ทำไมเจ้าถึงอยู่กับนาง ทูลฝ่าบาท คุณหนูอวีเตียเคยเป็นลูกน้องของอ๋องกบฏเจ้ายวี่หวน เพราะน้องชายถูกจับเป็นตัวประกันจึงต้องจำใจทำตามคำสั่ง แต่เมื่อเร็วๆนี้นางเพิ่งจะรู้ว่า น้องชายถูกฆ่าตายไปเมื่อสองปีครึ่งก่อน จึงมุ่งมั่นที่จะแก้แค้นอยากจะโค่นล้มอ๋องกบฏเจ้ายวี่หวน จึงได้แฝงตัวเข้ามาในเมืองหลวงนำข่าวกรองของอ๋องกบฏมาด้วย หวังว่าจะช่วยฝ่าบาทได้ หลังจากได้ยินคำพูดของข้า อูเตียก็ตาโต้กระพริบ ถึงข้าจะรู้ว่าท่านอยากจะช่วยข้า แต่ข้าไม่มีข่าวกรองอะไรจะให้เลย ส่วนจักรพรรดินีก็ยังคงนิ่งเฉย จ้องมองคู่ชู้ที่อยู่เบื้องล่าง ว่ามาสิ ข้าโค้งคำนับประสานมือ ผู้เสียงดัง อวีเตียมีชื่อเดิมว่าอูเตีย นางนำข่าวกรองที่สำคัญมากมาด้วย ก่อนจะพูด ข้าหวังว่าฝ่าบาทจะไว้ชีวิตอูเตีย ข้ายินดีจะรับนางไว้ จักรพรรดินีหลังจากได้ฟัง สายตาก็ยิ่งเย็นชา เจ้ายังจะคิดรับนางไว้อีก ข้าพยักหน้า กล่าวเสียงดังว่ายูตี้ชื่อเดิมคืออูตี้ ในเมื่อเจ้าเด็กนี่ส่งมาให้ถึงที่ ข้าย่อมต้องรับไว้ทั้งหมด ถึงตอนนั้นเจ้าโก้เสียอูเตียผู้ช่วยคนสำคัญไป ข้าโชคต้องตกขั้วพวบแน่ อูเตียไม่รู้ว่าข้าคิดอะไรในใจ มองชายหนุ่มตาบอดที่ยืนขวางหน้าอยู่ ฉันพยักหน้า ท่านไม่จำเป็นต้องขอร้องเพื่อข้า ส่วนจักรพรรดินีก็ปฏิเสธคำขอของข้าอย่างเด็ดขาด เมื่อเห็นเช่นนี้ ข้าก็มีสีหน้าแน่วแน่ หากฝ่าบาทไม่ตกลง ข้าก็จะไม่พูดคน ขอเตือนประโยคหนึ่ง ข่าวกรองที่อูเตียนำมา คือที่ซ่อนตัวของอ๋องเจ้ายวี่หวน เมื่อพูดจบ ฉินจงหัวก็ร้อนใจที่สุด เรื่องจริงหรือ ถ้าจะถามว่าใครเกลียดคนทรยศที่สุด อยากจะฆ่าเจ้ายวี่หวนที่สุด นอกจากจักรพรรดินีตงฟางหลิวหลีแล้ว อันดับสองก็คือฉินเฟิงหัว ดังนั้นเขาจึงมองไปยังจักรพรรดินี เกลี้ยกล่อมว่าฝ่าบาทสถานการณ์โดยรวมสำคัญที่สุด แต่จักรพรรดินี กลับพูดกับข้าอย่างน้อยใจว่า เจ้าปากบอกว่ารักภรรยาของตัวเองมาก แต่ทำไมถึงไปพัวพันกับผู้หญิงคนอื่น ถึงกับยอมตายเพื่อปกป้องนาง อันดับสองคือฉินเฟิงหัว เรื่องทั้งหมดเป็นความผิดของข้าอูเตีย ข้าเมื่อทราบข่าวน้องชายตาย ก็ไม่สามารถควบคุมอารมณ์ได้ชั่วขณะ อยากจะหาที่พึ่ง แต่ข้ากับท่านเมิ่งบริสุทธิ์ใจ เมื่อได้ยินเช่นนี้ จักรพรรดินีก็ลองคิดดู ฉากนั้นดูไม่เหมือนคู่รักนัดเจอกันจริงๆเมื่อคิดถึงตรงนี้จักรพรรดินีก็ถอนหายใจอย่างโล่งอก ดังนั้นนางจึงพยักหน้ากล่าวว่าหากข่าวกรองเป็นจริง เจิ้นก็จะตกลงตามคำขอของเจ้า ไว้ชีวิตอู่เตีย ให้นางเป็นสาวใช้องครักษ์ของเจ้า แต่ฉันกับคุณเหม่งบริสุทธิ์ยืนยันได้ว่าได้ยินคำนี้ ขอพระทัยฝ่าบาท เมื่อเห็นเช่นนั้นอู่เตียก็อดไม่ได้ที่จะมองข้า เผยรอยยิ้มที่น่าหลงไหล ฉากนี้ทำให้จักรพรรดินีรู้สึกไม่ดี นางดูเหมือนจะเสียใจอีกแล้ว ในตอนนี้ข้าก็หันไปด้านข้างแล้วใช้ไม้เท้าชี้ไปทางทิศใต้ อ๋องเจ้ายวี่หวนนำทหารหนึ่งล้านนาย ซุ่มซ่อนอยู่ที่เทือกเขาซ่อนเซียน ทหารที่เหลืออีกห้าแสนนายเฝ้าอยู่ที่สู่ตี้ เพื่อป้องกันไม่ให้มีคนลอบโจมตีตัดเส้นทางทรัพยากร เมื่อได้ยินดังนั้นเจียงชางไห่ที่อยู่ข้างๆก็ค่อนข้างประหลาดใจ เทือกเขาซ่อนเซียนที่อยู่ติดกับแนวป้องกันชายแดนของต้าจิ้น นั่นเป็นสถานที่ต้องห้ามโบราณ ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน ผู้ฝึกตนมากมายเข้าไปหาขุมทรัพย์ของเซียน แทบไม่มีใครรอดออกมาได้ จะซ่อนทหารนับล้านได้อย่างไร ข้ายิ้ม เจ้ายวี่หวนมีความกล้าหาญของวีรบุรุษ กล้าทำในสิ่งที่คนทั่วไปไม่กล้าคิด เพื่อซ่อนกองทัพไม่ให้ถูกค้นพบ เขาใช้เวลาหลายปี นำคนเข้าไปบุกเบิกเทือกเขาซ่อนเซียนด้วยตนเอง ในที่สุดก็สามารถเปิดพื้นที่ ที่สามารถรองรับทหารนับล้านได้สำเร็จ เมื่อได้ยิน เจียงชางไห่ก็ครุ่นคิดอยู่เป็นเวลานานแล้วก็มองไปยังจักรพรรดินีฝ่าบาท ข้าคิดว่ามีความเป็นไปได้ถึงเก้าส่วน เพื่อซ่อนกองทัพไม่ให้ถูกค้นพบ ส่งผู้ฝึกตนมากมาย ลาดตระเวนทั่วแคว้นต้าจิ้นทั้งวันทั้งคืน กลับไม่พบร่องรอยของเจ้ายวี่หวนเลย หากซ่อนตัวอยู่ในเทือกเขาซ่อนเซียนก็อธิบายได้ จากนั้นจักรพรรดินีก็มีรับสั่งอย่างเด็ดขาด ฉินเฟิงหัวรีบไปที่เทือกเขาซ่อนเซียนทันที ให้เวลาเจ้าสามวัน หาที่ซ่อนของเจ้ายวี่หวนให้เจอ เมื่อได้ยินดังนั้นฉินเฟิงหัวก็ประสานมือรับคำสั่งอย่างตื่นเต้น ฉีกมิติแล้วหายตัวไปทันที ในขณะที่จักรพรรดินีเตรียมจะลุกขึ้นกลับวัง ก็ขมวดคิ้วขึ้นมาทันที แต่ก็หันไปมองจุดหนึ่งในภูเขาชิงเหลียง จากนั้นนางก็โบกมือ ให้เวลาคุณสามวัน ดูดเจตจำนงกระบี่แห่งกาลเวลามาหนึ่งเส้นจากระยะไกล เจตจำนงกระบี่ที่เกี่ยวข้องกับเต๋าแห่งเวลาดูจากพลังของมันแล้ว ระดับของผู้ใช้ควรจะอยู่ประมาณขอบเขตจันทรา ความแข็งแกร่งของคนผู้นี้เกรงว่าจะไม่ได้ไปกว่าข้า เมื่อได้ยินดังนั้นเจียงชางไห่ที่อยู่ข้างๆก็เต็มไปด้วยความสงสัย เจตจำนงกระบี่ที่เกี่ยวข้องกับเต๋าแห่งเวลา ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันไม่เคยได้ยินมาก่อน และในแคว้นต้าจิน ผู้ฝึกตนระดับย้ายภูเขาขึ้นไปทุกคนมีบันทึกไว้ คนผู้นี้โผล่มาจากไหน เมื่อคิดถึงสงครามระหว่างแคว้นในปัจจุบัน ไฟสงครามลุกโชนไปทั่วล่า มีอ๋องแห่งสู่ก่อกบฏ ตอนนี้กลับมีปราชญ์กระบี่ที่ไม่รู้จักชื่อปรากฏตัวขึ้น จักรพรรดินีก็รู้สึกเหนื่อยใจ ไปเถอะไม่ต้องสืบสวนให้ลึก ปราชญ์กระบี่นิรนามไม่ต้องการจะเปิดเผยตัวตน ถ้าเราไปสืบสวนโดยพลการ อาจจะไปล่วงเกินอีกฝ่ายได้ วันรุ่งขึ้นจักรพรรดินีทรงพระพิโรธ นำทัพออกจากเมือง เรื่องปิดล้อมภูเขาชิงเหลียงก็แพร่สะพัดไปทั่วเมืองหลวง ในชั่วพริบตามีข่าวลือต่างๆนานา มีคนบอกว่าจักรพรรดินีสวมหมวกเขียวให้จักรพรรดิ ดังนั้นจักรพรรดิจึงแก้แค้นด้วยการสวมหมวกเขียวกลับ ยังมีคนบอกว่า รองเจ้ากรมพิธีการขั้นสามคนใหม่ได้รับการยืนยันแล้ว ว่าเป็นชู้รักของจักรพรรดินี แต่เขาแอบไปมีชู้แล้วถูกจักรพรรดินีจับได้ ข่าวลือที่แพร่หลายที่สุดคือปราชญ์กระบี่นิรนาม ปรากฏตัวที่ภูเขาชิงเหลียง ในชั่วพริบตาผู้ฝึกตนกระบี่จำนวนมากก็มารวมตัวกันที่ตีนเขาชิงเหลียง ขอให้ปราชญ์กระบี่ปรากฏตัวมอบวิชา ในขณะเดียวกันที่เทือกเขาซ่อนเซียน เจ้าโก้เดินทางมาถึงวงแหวนในของเทือกเขาผ่านประตูมิตร ในตอนนี้ถ้าคำนวณเวลาแล้ว เจี้ยนเหล่าควรจะฆ่าเมิ่งชิงโจไปแล้ว แม้ว่าภารกิจครั้งนี้จะไม่ประสบความสำเร็จอย่างงดงาม แต่อย่างน้อยก็กำจัดภัยคุกคามสำคัญไปได้หนึ่งคน เพียงแค่จักรพรรดิตาย ราชสำนักต้าจิ้นก็จะวุ่นวายแน่นอน ถึงตอนนั้น ก็จะสามารถยึดครองทั้งราชวงศ์ต้าจิ้นได้ในคราวเดียว ถึงตอนนั้นเปิ่นรัชทายาทจะต้องเรียก สามหกเจ็ดของเมิ่งชิงโจกลับมา โยนเข้าไปในเตาหลอมวิญญาณทรมานชั่วกับชั่วกัน ถึงจะสามารถขจัดความเกลียดชังในใจข้าได้ เมื่อคิดถึงตรงนี้ เจ้าโก้ก็ไปหาพ่อเจ้ายวีนด้วยใบหน้าที่มีความสุข เสด็จพ่อลูกกลับมาแล้ว แม้ว่าระหว่างทางจะมีอุปสรรคบ้าง แต่โชคดีที่ผลลัพธ์ออกมาดีฮองเฮาเมิ่งชิงโจตอนนี้ควรจะตายแล้ว ใครจะรู้ ว่าเจ้ายวินกลับตบเขาจนกระเด็นไปสองเมตรครึ่ง ใครบอกเจ้าว่าเมิ่งชิงโจตายแล้ว ตอนนี้คนที่ตายคือเจี้ยนเหล่า เจ้าอธิบายให้ข้าฟังหน่อยสิ พูดจบเจ้ายาวี่หวนก็โยนป้ายชะตาที่แตกหักออกมา เรื่องนี้ทำให้เจ้าโก้ถึงกับตะลึง เจี้ยนเหล่าเป็นถึง ผู้ฝึกตนระดับครึ่งก้าวสู่แดนฟู่ไห่ เก่งในการซ่อนตัว ลงมือไม่เคยไว้ชีวิตใคร ราชสำนักต้าจิ้นยังไม่รู้เลยว่ามีคนผู้นี้อยู่ จะถูกฆ่าได้อย่างไร เจ้ายาวี่หวนยิ่งคิดยิ่งโกรธ ตบหน้าเจ้าโก้ไปอีกหลายที เจ้าคนไร้ประโยชน์ทำอะไรไม่สำเร็จสักอย่าง ข้ามอบหมายงานสำคัญขนาดนี้ให้เจ้า เจ้าตอบแทนข้าอย่างนี้หรือ ตอนนี้ดีแล้ว จักรพรรดินีต้องสงสัยแล้วแน่ ต่อไป เราจะต้องเผชิญกับการแก้แค้นที่รุนแรงของจักรพรรดินี พูดจบเขาก็กระอักเลือดออกมาคำหนึ่ง ลมหายใจอ่อนลงทันทีผมดำที่ขมับเปลี่ยนเป็นสีขาว ดูแก่ลงไปหลายสิบปีในพริบตา ส่วนเจ้าโก้ก็ล้มลงกับพื้น ทำไมการตัดสินใจยังไม่ทันจะเริ่มก็จบลงแล้ว ผิดพลาดตรงไหน ทำไมถึงมาถึงจุดนี้ได้ ในตอนนี้ เหล่าทหารที่อยู่ในที่เกิดเหตุก็มองเจ้าโก้ด้วยสายตาผิดหวัง ไม่มีความเคารพและชื่นชมเหมือนเมื่อก่อนอีกต่อไป ส่วนเจ้าโก้ก็มองท้องฟ้าอย่างเหม่อลอยเจ้า สวรรค์ช่างไม่ยุติธรรม เขารู้สึกว่าตั้งแต่ยกธงก่อกบฏ เหมือนกับถูกสวรรค์กลั่นแกล้ง ไม่ว่าจะทำอะไรก็จะถูกขัดขวาง เมื่อคิดถึงตรงนี้ เจ้าโก้ก็กรากเลือดออกมาคำหนึ่งแล้วก็ล้มลง ในตอนนั้นเอง นายร้อยระดับทะยานเมคาก็รีบวิ่งเข้ามา ไม่ดีแล้วท่านอ๋องสังเกตการพบว่า กองทัพต้าจิ้นกำลังรวมตัวกันมาทางเทือกเขาซ่อนเซียน และผู้ฝึกตนระดับย้ายภูเขาหลายสิบนาย และผู้ฝึกตนระดับฟู่ไห่ห้านายเป็นแม่ทัพใหญ่ คือแม่ทัพใหญ่ฉินเฟิงหัว เมื่อพูดจบ ทุกคนก็ตกใจ ราชสำนักต้าจิ้นระดมกำลังทหารมาที่เทือกเขาซ่อนเซียนทำไม แม่ทัพใหญ่ยังเป็นฉินเฟิงหัวอี คงไม่ได้มาหาพวกเราหรอกนะ เมื่อเห็นกองทัพใกล้จะก่อกบฏ เจ้าเยวี่หวนก็รีบก้าวออกมาพูดว่าทุกคนอย่าเพิ่งตกใจ เทือกเขาซ่อนเซียนเข้าถึงยาก แม้ว่าราชสำนักต้าจิ้นจะรู้ เราก็ไม่กลัว เทือกเขาซ่อนเซียนคือพิตายที่ใหญ่ที่สุดของเจ้าเยวี่หวน หลายปีมานี้ เขาทุ่มเทเวลาส่วนใหญ่ไปกับเทือกเขาซ่อนเซียน ใช้กำลังคนและทรัพยากรไปมากมาย ถ้าถูกคนรู้ได้ง่ายๆเขาก็คงจะล้มเหลวเกินไปแล้วแต่ยังไม่ทันที่เขาจะได้คิดอะไรมาก ก็มีคนชี้ไปที่ท้องฟ้าแล้วพูดเสียงสั่นพวกเจ้าดู นั่นคืออะไร เมื่อได้ยินดังนั้นทหารนับล้านก็เงยหน้าขึ้นพร้อมกัน แล้วก็เห็นภาพที่ลืมไม่ลงชั่วชีวิต ตลอดหลายปีที่ผ่านมา มือถือหอกยาวยืนอยู่นอกเทือกเขาซ่อนเซียน ดวงตาคู่หนึ่งที่เหมือนดวงอาทิตย์กวาดตามองทั่วทั้งเขตหวงห้าม ราชาอสูรตัวหนึ่งเมื่อเห็นเช่นนั้นก็พุ่งเข้าใส่ยักษ์ย้าย แต่ในวินาทีต่อมา ก็ถูกยักษ์ย้ายบีบเหมือนลูกเจี๊ยบ บีบจนแหลก ความเคลื่อนไหวที่นี่ ก็ดึงดูดความสนใจของสิ่งมีชีวิตโบราณ ในส่วนลึกของดินแดนต้องห้าม ในชั่วพริบตา เทือกเขาซ่อนเซียนก็เต็มไปด้วยหมอกประหลาด ราวกับสัตว์ประหลาดยักษ์ย้ายในยุคโบราณกำลังจะตื่นขึ้น ในตอนนี้ยักษ์ย้ายก็เปิดปากพูดว่า แม่ทัพใหญ่ประจำแคว้นต้าจิ้นฉินเฟิงหัว รับพระราชโองการมาจับกุมอ๋องกบฏ สิ่งมีชีวิตใดกล้าขัดขวาง ข้าไม่เว้น จากนั้นฉินเฟิงหัวก็หยิบพระราชโองการสีทองออกมา รับพระราชโองการสวรรค์จักรพรรดินีพระราชโองการว่าอ๋องกบฏแห่งสู่ตี้เจ้ายวี่หวน ยกทัพก่อกบฏ โทษตายสถานเดียว บัดนี้ประกาศให้ทั่วล่ารู้ว่าผู้ที่ให้ที่พักพิงหรือปกป้อง มีความผิดเช่นเดียวกับกบฏ ผู้ที่ขัดขวางหรือกีดขวาง มีความผิดเช่นเดียวกับกบฏ ผู้ที่ยั่วยุอย่างอุกอาจมีความผิดเช่นเดียวกับกบฏ ผู้ที่ยุยงส่งเสริม มีความผิดเช่นเดียวกับกบฏ จบพระราชโองการเมื่อฉินเฟิงหัวอ่านจบ อักษรทีละตัวก็หลุดออกมาจากพระราชโองการ กลายเป็นอักษรทองคำขนาดเท่าตึกในทันที อักษรทองคำหกสิบเจ็ดสิบตัวปูเต็มท้องฟ้า กดข่มทั้งเทือกเขาซ่อนเซียน เมื่อเห็นเช่นนี้ สัตว์ร้ายนับไม่ถ้วนก็ตกใจจนขวัญหนีดีฝ่อ ตับไตไส้พุงแทบจะแตก ราชาอสูรที่เดิมทีกระตือรือร้น ต่างก็หมอบลงกับพื้น ส่วนปีศาจเท่าที่บำเพ็ญเพียรมานับหมื่นปี ก็กลับเข้าไปในถ้ำอย่างเงียบๆเมื่อเห็นฉากนี้เจ้ายวี่หวนก็ด่าออกมาทันที เพียงแค่พระราชโองการฉบับเดียว ก็กดข่มทั้งดินแดนต้องห้ามโบราณได้ สัตว์ร้ายนับไม่ถ้วนตกใจจนขวัญหนีดีฝ่อ ตับไตแทบจะแหลกสลาย ราชาอสูรที่แต่เดิมคิดจะเคลื่อนไหว ต่างก็พากันหมอบลงกับพื้น ส่วนปีศาจเท่าที่บำเพ็ญเพียรมานับหมื่นปีเหล่านั้น ก็ล่าถอยกลับเข้าถ้ำไปอย่างเงียบๆเจ้าเยวี่หวนที่เห็นภาพนี้ถึงกับสบถออกมา เป็นเพียงราชโองการฉบับเดียว ก็สามารถกดข่มดินแดนโบราณได้ทั้งดินแดน